ครับป้องกันแชมเปี้ยนรุ่น
ก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรักทุกท่าน
118 ปอนด์รอบรองชนะจากสุโขทัยแท็กซี่มิเตอร์
สถานีวิทยุ 104.25.1 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 701/28 ถนนประชาอุทิศตำบลพระธาตุเชิงชุม
มวยคู่นี้นี่ โรจน์ณรงค์กางเกงแดงนี่ได้แชมเปี้ยนมาจากกางเกงน้ำเงินนี่แหละครับ
พอดีว่างจากงานแล้วนะฮะ
และวันนี้ถึงเวลาที่จะ
พอดีสถานีวิทยุผมก็ไม่ได้จัดแล้วนะวันนี้นะ
ป้องกันแชมป์กับคู่ต่อสู้คนเก่า
ผมจะมาปล่อยคลิป YouTube นะ
ที่จะเอากลับเข้ามาแล้วครับ
สำหรับภาคมวยในวันนี้นะก็คือง่ายๆว่าฝ่ายแดงของเราก็คือจอมเซิงนะ
มวยคู่นี้ชกกันมาแล้ว5 ครั้งครับกางเกงแดงชนะ3 แพ้ 2
โรจน์ณรงค์ดาวแปดริ้วนะฮะ วันนี้ก็ไม่ได้คาด
กางเกงแดงในมวยจากอำเภอพุทธไทยสงบุรีรัมย์น้ำเงินมวยจาก
ผ้าขาวม้าขึ้นมานะ แต่วันนี้ทางด้านโรจน์ณรงค์ดาวแปดริ้วของเราก็คาดเข็มขัดขึ้นมานะเป็นแชมป์
บริษัทสุภาลัยสุโขทัยครับก็ชื่อสุโขทัยก็ชื่อจังหวัดบ้านเกิดของเขาครับ
130 ปอนด์พอดีนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ สำหรับฝ่ายน้ำเงินของเราฮะวันนี้นะ
โรจน์ณรงค์ดาวแปดริ้ว
ก็เป็นผู้ท้าชิงระหว่างสุโขทัยแท็กซี่มิเตอร์ฮะ
เป็นนักมวย มีความมุ่งมั่นในการเรียนหนังสือนะครับบอกว่า
สำหรับวันนี้นะครูยอดธงเสนานันท์ครับก็มาเองนะครูตุ้ยของเรานะทางด้านฝ่ายแดงของเราก็
จะเรียนจบปริญญาโทให้จงได้
จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ
คุณถากูลกับลูกชายคุณชนายทองสุภาถอดมงคลให้กับผู้ท้าชิงและก็คุณสุรัตน์เสียงหล่อนะครับ ถอดมงคลให้กับกางเกงแดงมงคลสองรวมกัน
โอ้อาจารย์สุรัตน์เจียงหล่อนะมาเองนะ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินของเราก็
กางเกงแดงเป็นแชมเปี้ยนรุ่น
อาจารย์สนัยผ่องสุภานะ
118ปอนด์นะครับได้แชมป์มาจากกางเกงน้ำเงิน
ฝ่ายแดงของเรานะใส่กางเกงแดงขึ้นมานะมีดาวเต็ม
ได้มาเมื่อ วันที่
กางเกงนะ
22 กันยายน 2537 ฉายาเขาคือจอมถีบหน้านะครับกางเกงแดงนี่แม่
โรจน์ณรงค์ของเราก็ ผมอาจจะพากฝ่ายเดียวไปก่อนนะเพราะว่ามวยคู่นี้เป็นมวยขวัญใจ
ชกกับคู่ต่อสู้นี่ถ้าหากว่าไหนคนไหนไม่ได้
ชาวไทยของเรานะฝ่ายแดงนะระหว่างโรจน์ณรงค์ดาวแปดริ้วนะจอมเซิงนะ
ถีบหน้าคู่ต่อสู้แล้วก็กลับบ้านนี่แม่อดหัวจะร้อนเป็นไข้
ทางด้านโรจน์ณรงค์ของเราก็ ใครๆก็รู้จักดีครับจอมเซิงนะนี่นะครับโรจน์ณรงค์เขาเตะฝา
อาวุธเยอะแล้วก็ลีลามากครับ คุณถากูลนี่
ของเราจะมีคลิปออกไปด้วยนะก็คือเอาง่ายๆว่าโรจน์ณรงค์ดาวแปดริ้ว versus สุโขทัยแท็กซี่มิเตอร์
เป็นแฟนของกางเกง น้ำเงินครับเขี่ยนิ่มๆไปทีนึง สุโขทัยก็เคยเป็นแชมป์มาแล้วครับ
ไม่ได้ยังมันนี่โอ้เป็นภาษาอังกฤษนะโรจน์ณรงค์ดาวแปดริ้วระหว่างสุโขทัยนะ
เล่นแล้วครับ มีศอก
ก็ตั้งอยู่บ้านที่ 701/28 ไปแล้วนะโรจน์ณรงค์ของเราดึงหัวกางเกงขึ้นนิดนึงนะเพราะว่ากางเกงของเราไม่ได้ค่อยซักเท่าไหร่นะขออนุญาตนะ
เข้าไปท้าย วางขวาคืนขวา
<coughs> โรจน์ณรงค์วางแข้งฝา
ดูซิว่าวันนี้โรจน์ณรงค์จะถีบหน้าสุโขทัยได้หรือเปล่า
โรจน์ณรงค์ของเราว่าไงครับ โรจน์ณรงค์ของเรา ตั้งการ์ดดีครับเหมือนกับตั๊กแตนเลยนะ โรจน์ณรงค์โยกซ้ายโรจน์ณรงค์วางแข้งขวานิดนึง
วางขวาคืนขวา
ว่าไงครับทางด้านสุโขทัยแท็กซี่มิเตอร์โรจน์ณรงค์วางแข้งขวา
ครับ สุดซุยเลยครับ โดนจับขาจะไถนานีโหนและจะฟันศอกต่างหาก
โรจน์ณรงค์ของเราครับสังเกตดูดีนะโรจน์ณรงค์ของเราครับโรจน์ณรงค์วางแข้งขวาครับ
เป็นคุณรู้แม่ไม้มวยไทยเลย เขี่ยข้างล่างถีบยันเอาไว้
โรจน์ณรงค์ โรจน์ณรงค์สายเอวเนี่ยนะโรจน์ณรงค์
ขยับขยับนะครับขึ้นมานี่ผู้ชมให้กางเกงน้ำเงินผู้ท้าชิงครับได้เปรียบ19
สำหรับมวยคู่นี้นะ
หมัดแรกกับแข้ง
ได้ยินข่าวมาว่าทางโต๊ะเปิดฮะฝ่ายน้ำเงินเป็นต่อ19หรือว่าได้เปรียบ19อยู่นะ
โรจน์ณรงค์ก็ยังไม่ผลีผลามแกชกมวยของครู
สำหรับเป็กกี้ไม่หมดของเราก็ให้ทางด้านของโรจน์ณรงค์ดาวแปดริ้วเป็นต่อนะ
แม่เตะแล้วคาไม่ให้โต้นะครับสุโขทัย
10 เซียนให้หมดนะฮะสำหรับวันนี้นะให้โรจน์ณรงค์ดาวแปดริ้วนะ
เตะปั๊บนี่พับขาอัดหน้าขา
สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดนะที่ต้องการที่จะอุดหนุนเซียนมวยนะฮะ
โต้ลำบาก โดนแล้วแม่ขยับไปหลงครับตรงนี้หมดยกที่สอง
เอาง่ายๆว่ามวยสยามรายวันของเรามีขายมีจำหน่ายนะฮะ ก็ตัดเข้าโฆษณาก่อนนิดนึงฮะภาพ
ภาพ
slow motion นิดนึงฮะ
วางแข้ง คืนแข้ง แล้วดูครับพับขาแล้วโหน กะปักศอกเลยครับเกือบไปแล้วไหมล่ะ นี่คือแม่ไม้ป้องกันนะครับ การ
ครูตุ้ยของเราก็ สั่งให้ทางด้านสุโขทัยแท็กซี่มิเตอร์นะมึงว่างแข้งขวาดีๆแล้วก็ย่างเข้าไปดีๆ มึงอย่าให้เสียเข้าใจไหมนั่นแหละ
ตุ้ยบอกว่า ออกอาวุธไปแล้วเขาจะโต้กลับมาอย่าให้เสียนี่คุณสุรัตน์เสงหลอก
ลำกาดดีๆโยกเข้าไปดิสำหรับครูตุ้ยยอดธงเสนานันท์ของเรานะ
คุณสุรัตน์นี่เป็นหัวหน้าคณะ
เฮ้ยบังลนลงเอาดีๆเข้าใจไหมยก 2ยก 3
ของ โรจน์ณรงค์ดาวแปดริ้วนะครับ
เดี๋ยวก่อน ส่งชิงมาทางไหนนี่
เป็นอาจารย์สอนวิทยาลัยกีฬา
เสมอแดงเสมอแดงเอาเสมอแดงกันเสมอแดงนะฮะสำหรับ
เป็นนักมวยสากลทีมชาติไทยโดยยกที่3ครับ
ขึ้นมายกที่3นะฮะ
หมดยก2สุโขทัยกับผู้ท้าชิงเกงน้ำเงินได้เปรียบ 7-4
สำหรับคู่ที่ขึ้นมายกที่3นะฮะขึ้นมายกที่3นะทางเป็กกี้ไม่มีหมดให้โรจน์ณรงค์เป็นต่ออยู่ที่
ก็ยังไม่แรง วางขวาคืนขวาเอาครับแลกแล้วโอ้โห
10-7 นะฮะ โรจน์ณรงค์วางแข้งขวายิงหมัดขวาโรจน์ณรงค์ยิงหมัดขวา
เตะเต็มแข้งดีเหลือเกิน
โรจน์ณรงค์
สุโขทัยก็
โรจน์ณรงค์ของเรานะ
ถอยอย่างนุ่มนวลถอยช้าๆไม่เสียน่าเกลียดครับ
โรจน์ณรงค์
โรจน์ณรงค์วันนี้
โรจน์ณรงค์โยกอยู่นะฮะโรจน์ณรงค์โยกอยู่นะฮะ
ยังไม่ ชกบู๊เหมือนที่เคยบู๊กลัวตรงนี้เสียหลักครับเนี่ยโดนเตะ
โรจน์ณรงค์วางแข้งขวาโอ้ โอ้ย
ล้มนะครับเสียหลักล้ม
มันยังเนาะคนนั้นมันเครื่องไปท่าไปปะเดี๋ยวโรจน์ณรงค์
เตะเบา วางขวาแม่อากาศจะเล่นของสูงแต่ว่าโดนยันเอาไว้ สุโขทัยค่าตัวสูงสุดกับ 130,000 โรจน์ณรงค์เงินแสน
สำหรับโรจน์ณรงค์ของเรานะ
100,000ด้วยกันทั้งคู่
ค่าตัวอยู่ที่180,000
ยืนกันใกล้ๆครับ
ไม่ใช่แสนสาหัสเหมือนเดิมนะสำหรับผู้พากย์ก็เหมือนเดิมนะ
มวยน้ำแขวนนี่ยืนกันไม่ไกลครับ ออกอาวุธขยับมาจะเห็นหมด
อดิศักดิ์น้อยลูกบกรและนามต่อยมวยครับ
ดาราคนโปรดของกางเกงน้ำเงินคือสอนรามกับตั๊กมีเรียนะครับ
สำหรับดาราคนโปรดของโรจน์ณรงค์ดาวแปดเลี้ยวก็คือยู่ยี่อลิสาอินทุสมินนะฮะ
ตั๊กมีเรียก็เพิ่งจบ คือหัตถา
สำหรับนางสาวจักรวาลหรือว่านางสาวไทยของเราก็คือ
จบไปแล้วครับเมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมา เป็นดาราที่ร้องเพลงได้ไพเราะมากครับ
ของเรา ก็คือพี่พรทิพย์นะพี่พรทิพย์ประหลัดศรีช่วยของเรานะฮะ
ยังไม่ออกเกมใหม่ยังอยู่ค่ายแกรมมี่เอาครับแลกกันแล้ว
สำหรับเพลงที่ชอบก็
ส่วน กางเกงแดงอยู่สรพงษ์ชาตรีกับชื่อขยับ
อย่างว่านะฮะ สมัยนั้นก็เป็น ปาพงศิษฐ์คัมภีร์นะ เรือรักกระดาษครับผม
วางแข้ง ขยับขยับวางขวา แม่เตะแบบ
เดี๋ยวกัน
เตะแบบพี่เลี้ยงและ